มันไม่จิ้มน้ำจิ้มนะคะถ้าเป็นคนที่กินผลไม้กินเปรี้ยวได้ เป็นน้ำดอกไม้นะเปรี้ยวๆยี่โลถ้าเรากินสับปะรดไปแล้วจะกินอย่างอื่นไม่อร่อย <laughs> ลิ้นจะจืดเนาะ จะจืดได้แป๊บเดียวจ้ะแล้วก็รสชาติก็มาเหมือนเดิม จืดนะถ้าเรากินสับปะรด กี่นาทีแล้วเนาะ สองนาที สับปะรดจ้ะ จืดนะถ้าเรากินสับปะรด กี่นาทีแล้วเนาะ สองนาที สับปะรดจ้ะ แล้วเดี๋ยวรู้เผื่อก็ต่อด้วย สับปะรดนะคะสับปะรดเป็น กินสุดท้ายเพื่อนจ้ะเพราะว่า ความเปรี้ยวได้ ก็ตามด้วย มะละกอ มะละกอค่ะ จืดนะถ้าเรากินสับปะรด กี่นาทีแล้วเนาะ สองนาที สับปะรดจ้ะ ความเปรี้ยวได้ ก็ตามด้วย มะละกอ มะละกอค่ะ แช่อิ่มจ้ะมะม่วงแช่อิ่มอร่อย ลูก กินอันนี้ก็อยากกินอันนั้นจ้ะพี่น้อง เห็นก็อยากก็เลยซื้อมาหลายอย่าง <laughs> แคนตาลูปน้ำจ้ะ มันไม่จิ้มน้ำจิ้มนะคะถ้าเป็นคนที่กิน ผลไม้กินเปรี้ยวได้ เป็นน้ำดอกไม้นะเปรี้ยวๆยี่โลบนก็ไม่จิ้มน้ำจิ้มนะ <laughs> กินได้จ้ะแต่ถ้าเป็นกับข้าวเปรี้ยวนะไม่ <laughs> ไม่ชอบจ้ะ เป็นผลไม้นะถ้าเป็นมะม่วงนะลูก กินอันนี้ก็อยากกินอันนั้นจ้ะพี่น้อง เห็นก็อยากก็เลยซื้อมาหลายอย่าง <laughs> แคนตาลูปน้ำจ้ะ ถ้าเราทำกับข้าวนะอย่าเพิ่งไปกินสับปะรดนะคะ ชิมกับข้าวไม่ได้รสไม่อร่อย แล้วจะทำให้ปากเราจืด ความเปรี้ยวได้ ก็ตามด้วย มะละกอ มะละกอค่ะ ต่อด้วย แคนตาลูปมะละกอ หวาน ถ้าเรากินสับปะรดไปแล้วจะกินอย่างอื่นไม่อร่อย <laughs> ลิ้นจะจืดเนาะ จะจืดได้แป๊บเดียวจ้ะแล้วก็รสชาติก็มาเหมือนเดิม ทานผลไม้จ้ะ นี่โลบนจะทานผลไม้นะคะนี่คือมะม่วง แช่อิ่มจ้ะมะม่วงแช่อิ่มอร่อย ชอบ ถ้าเป็นมะม่วงนะชอบอยู่ ชอบ ถ้าเป็นมะม่วงนะชอบอยู่ แล้วเดี๋ยวรู้เผื่อก็ต่อด้วย สับปะรดนะคะสับปะรดเป็น กินสุดท้ายเพื่อนจ้ะเพราะว่า ชอบ ถ้าเป็นมะม่วงนะชอบอยู่ ถ้าเราทำกับข้าวนะอย่าเพิ่งไปกินสับปะรดนะคะ ชิมกับข้าวไม่ได้รสไม่อร่อย แล้วจะทำให้ปากเราจืดถ้าเรากินสับปะรดไปแล้วจะกินอย่างอื่นไม่อร่อย <laughs> ลิ้นจะจืดเนาะ จะจืดได้แป๊บเดียวจ้ะแล้วก็รสชาติก็มาเหมือนเดิม ถ้าเรากินสับปะรดไปแล้วจะกินอย่างอื่นไม่อร่อย <laughs> ลิ้นจะจืดเนาะ จะจืดได้แป๊บเดียวจ้ะแล้วก็รสชาติก็มาเหมือนเดิม แล้วเดี๋ยวรู้เผื่อก็ต่อด้วย สับปะรดนะคะสับปะรดเป็น กินสุดท้ายเพื่อนจ้ะเพราะว่า จืดนะถ้าเรากินสับปะรด กี่นาทีแล้วเนาะ สองนาที สับปะรดจ้ะ ลูก กินอันนี้ก็อยากกินอันนั้นจ้ะพี่น้องเห็นก็อยากก็เลยซื้อมาหลายอย่าง <laughs> แคนตาลูปน้ำจ้ะ หวาน แคนตาลูป ลูก กินอันนี้ก็อยากกินอันนั้นจ้ะพี่น้องเห็นก็อยากก็เลยซื้อมาหลายอย่าง <laughs> แคนตาลูปน้ำจ้ะ ต่อด้วย แคนตาลูป หวาน มะละกอ หวาน แคนตาลูป แล้วเดี๋ยวรู้เผื่อก็ต่อด้วย สับปะรดนะคะสับปะรดเป็น กินสุดท้ายเพื่อนจ้ะเพราะว่า แช่อิ่มจ้ะมะม่วงแช่อิ่มอร่อย มันไม่จิ้มน้ำจิ้มนะคะถ้าเป็นคนที่กิน ผลไม้กินเปรี้ยวได้ เป็นน้ำดอกไม้นะเปรี้ยวๆยี่โลบังจ้ะ ชอบ ถ้าเป็นมะม่วงนะชอบอยู่ แล้วเดี๋ยวรู้เผื่อก็ต่อด้วย สับปะรดนะคะสับปะรดเป็น กินสุดท้ายเพื่อนจ้ะเพราะว่า ลูก กินอันนี้ก็อยากกินอันนั้นจ้ะพี่น้องเห็นก็อยากก็เลยซื้อมาหลายอย่าง แคนตาลูปน้ำจ้ะ ต่อด้วย แคนตา แล้วเดี๋ยวรู้เผื่อก็ต่อด้วย สับปะรดนะคะสับปะรดเป็น กินสุดท้ายเพื่อนจ้ะเพราะว่า ต่อด้วย แคนตาลูปก็ไม่จิ้มน้ำจิ้มนะ กินได้จ้ะแต่ถ้าเป็นกับข้าวเปรี้ยวนะไม่ ไม่ชอบจ้ะ เป็นผลไม้นะถ้าเป็นมะม่วงนะจ้ะ ลูก กินอันนี้ก็อยากกินอันนั้นจ้ะพี่น้องเห็นก็อยากก็เลยซื้อมาหลายอย่าง แคนตาลูปน้ำจ้ะ มันไม่จิ้มน้ำจิ้มนะคะถ้าเป็นคนที่กิน ผลไม้กินเปรี้ยวได้ เป็นน้ำดอกไม้นะเปรี้ยวๆยี่โล ค่ะ หวาน แล้วเดี๋ยวรู้เผื่อก็ต่อด้วย สับปะรดนะคะสับปะรดเป็น กินสุดท้ายเพื่อนจ้ะเพราะว่า แล้วเดี๋ยวรู้เผื่อก็ต่อด้วย สับปะรดนะคะสับปะรดเป็น กินสุดท้ายเพื่อนจ้ะเพราะว่า ถ้าเราทำกับข้าวนะอย่าเพิ่งไปกินสับปะรดนะคะ ชิมกับข้าวไม่ได้รสไม่อร่อย แล้วจะทำให้ปากเราจืดมะละกอ หวาน ถ้าเรากินสับปะรดไปแล้วจะกินอย่างอื่นไม่อร่อย ลิ้นจะจืดเนาะ จะจืดได้แป๊บเดียวจ้ะแล้วก็รสชาติก็มาเหมือนเดิม ต่อด้วย แคนตา ต่อด้วย แคนตาลูปจ้ะ สำหรับคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณที่มารับชมจ้ะ รักๆทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะชอบ ถ้าเป็นมะม่วงนะชอบอยู่